แต่เห็นภาพมันดูโอเคนะ
เราเรายังไม่มีข้อมูลไง
ใช่ใช่ครับ
เราเราเห็นว่าเขาถ่ายวิดีโอถ่ายภาพแล้วมันโอเค
อืม
แต่ว่าจริงๆไม่เหมาะกับการถ่ายวิดีโอ
ไม่ไม่เหมาะเลยใช่ครับ
แต่ตรงนี้เหมาะกับวิดีโอเลยตัวนี้
อ่า เนี่ยมัน vlog เลยครับออกมาตอนนี้เห็นไหมที่เขาถ่าย
อันนี้คืออี โอเอสเอ็มห้า
อ๋อนี่ใช่ไหม
อันนี้คือ
ใช่ครับ
เอ็ม ห้าศูนย์
อ่า
คือ
คือคือมันจะมีประเภทของมันคือแล้วแต่เลนส์ใช่ไหมเหมาะกับวิดีโอไม่เหมาะ
นี่คือ แล้วไม่ครับแล้วแต่เซ็นเซอร์แล้วแต่กันสั่นแล้วแต่หน้าจอคือมันจะแยกออกไปเป็นประเภท
หมายถึงว่าตัวนี้กันสั่นดีกว่าตัวนู้น
อ่าใช่ครับ
อ๋อ มีการสั่น
แต่ภาพนิ่งก็ได้
ภาพนิ่งก็ได้
แต่จะไม่สวยเท่าตัวนู้น
ใช่ครับอ่าอย่างเช่นตัวนั้นพี่ติดหน้าจอแล้วหน้าจอพับออกด้านข้างไม่ได้ นึกนึกออกไหมครับมันพับลงด้านล่างแล้วเวลาพี่ไปถ่ายวิดีโอพี่ก็ต้องเนี่ยยืนอย่างเงี้ย แต่ตอนเนี้ยมันพับออกแบบด้านข้างหมุนได้
อ๋อหมายถึงออกด้านข้างแล้วหมุนหมุนหมุนข้างหน้า
อ่าแค่แค่นี้เราก็รู้
หมายหมาย
ได้ด้วย
ใช่ครับ
หมายถึงยังไงคะหมายถึง
เซลฟี่ได้ด้วย
แค่นี้เราก็ดูรู้แล้วว่ามันเน้นในงานของวิดีโอเห็นไหมหน้าจอ
ยังไงอะ
อ๋อนี่
พี่ออกด้านข้างได้
อ๋อหมายถึงว่าจอจอตรงนี้เห
ออกด้านข้าง
ใช่ครับ
แต่อันนู้นลงด้านล่างอย่างเดียว
รอคะ
ใช่ทีเนี้ยผมก็เลยผมจะว่า
ลงด้านล่างแล้วมันหมุนได้ไหมฮะหมุนแมงหน้าได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เซลฟี่อย่างเดียว
อ๋อหมายถึงอันนี้อันนี้เซลฟี่ได้ใช่ไหม
อ่า อันนี้เซลฟี่ได้ด้วย
อันนี้คือออกด้านแล้วหมุนหมุนกลับมา
อันนี้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้พับลงด้านล่างปุ๊บแค่นี้จบ
ไม่ได้ อ๋อเห็นด้านล่างอย่างเดียว
อ่าใช่
ก็ไม่เห็นตัวเอง
แต่ว่าไอเนี้ยคือถ้าเกิดเราถ่ายหน้ากล้องจะไม่เห็นตัวเอง
เห็นไหมครับเพราะมันออกเป็นแบบนี้
อ๋อเออเห็น
ไม่ไอตัวเนี้ย
แล้วมันสามารถหมุนได้
ตัวนี้หมุนด้านล่าง
อันนี้ก็เห็นแต่มันได้แค่นี้
อ๋อข้างล่าง
อันนี้ออกด้านข้างแค่นี้อ่าสเปคก็ดูรู้แล้วว่ามัน
อ๋อโอเค
อ๋อสเปค
ไม่ได้เน้นในงานของวิดีโอ
แล้วถ้าเกิดรุ่นที่ ยี่ห้ออื่นที่เทียบเท่ากันเนี่ยโอลิมปัสหรืออะไรที่มันเทียบเท่ากับรุ่นตัวนี้
จี ร้อย Panasonic ตอนนั้นที่ไปดูเลยเนี่ยตัวที่ผมบอก เนี่ยมันจะไปชนกันที่จริงมันดีกว่าของ
กล้องเยอะมาก
Canon อีกครับ
อ๋อ Lumix
อันไหนคะ
อ่า Lumix จี ร้อย
เมื่อกี้ผมฟังเป็น Panasonic
Lumix อ๋อนี่ของ Panasonic
เนี่ย
Lumix
เนี่ย
ก็คือว่าไปเทียบเท่ากับตัวเมื่อกี้
ดีกว่าด้วยแต่ว่าถ้าพี่ <laughs> อันนี้ลองไปดูข้อมูลก่อน
อันนี้ให้ทั้งชุดไหมฮะ
ทั้งชุดเลยครับพี่
หมายถึงว่าให้ไม้ด้วย
ให้ไม้ด้วย
อุ๊ยอันนี้มีไม้ด้วยอ่ะ
อันนู้นอันนู้นไม่ได้ให้ไม้
ไม่มีใช่ครับ
อ๋อนี่ราคาเท่ากับ Canon
ใช่ครับ
นี่โฟกัสนี่มีไม้ด้วย
อันนี้คือ Lumix
ได้
ก็คือเทียบเลย
ในงานถ้าถ้าพี่ไปดูอินเทอร์เน็ตจะ เอ็ม ห้าสิบนะครับ
ฮะ
แล้วก็ จี ร้อย
อันนี้คือ จี ร้อย
อ่าใช่ครับ
Lumix จี ร้อย
ใช่ใช่
เดี๋ยวต้องไปเทียบในในลองเทียบใน
เพราะว่าถ้าในงานของวิดีโอจริงๆอ่ะอันเนี้ยดีกว่าตัวนั้นเยอะมาก
ข้อมูล
นี่โฟกัสเนี่ย
กันสั่นหรืออะไรดีกว่า
อันนี้ก็อันนี้ก็เหมือนกัน
อ่ามันไม่ใช่แค่กันสั่นครับพี่มันเป็นของ
มองเห็นเห็นข้างๆได้เห็นปะ เห็นปะเห็นเห็นกล้องที่แทนได้
ถ้าในงานของวิดีโอ มี
อันนี้เรายังมีส่วนลดอะไรอีกไหม
ตัวนี้ถ้าเป็นเงินสดรูดเต็มจำนวนลดอีกห้าเปอร์เซ็นต์ครับพี่
หมายถึงว่ารูดบัตร
อ่าเต็มจำนวนไปเลยไม่ผ่อนนะครับเหลือสองหมื่นสี่พันหกร้อยเก้าสิบบาท
อ่าไม่ผ่อน
แล้วแล้วถอดถอดนี้ได้ไหมถอดข้างล่าง
อ๋อ
ถอดได้อันนี้เขาเขาติดมาให้เฉย
ถ้าผ่อนก็คือในราคาเต็มสองห้าเก้าเก้าศูนย์อ่าใช่ครับ
อ๋อ
ก็คือจะถือเป็นอะไรก็ได้หรือจะถือแบบนี้ก็ได้
ๆมันใช้แค่ตัวหมุนเฉยๆ
อันนี้คือเป็นไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม้กันสั่นเป็นที่ถือเฉย
เป็นที่ตั้งที่จับ
อ่ามันก็ช่วยกันสั่นครับพี่เพราะว่าถ้าเราถือตัวกล้องเนี้ยมันก็จับไม่ถนัดเนี่ยมันก็ยิ่งพากันสั่นใหญ่
ๆอ๋อโอเค อ่า อันนี้อันนี้คือแถมตัวนู้นไม่แถม
ใช่อันนี้จับ
แถมให้เลย
ใช่ครับ
แล้วก็ตัวนี้คือตัวจริงๆตัวกล้องมันกันสั่นอยู่แล้ว
ใช่ครับพี่กันสั่น
แล้วกำลังขยายมันเท่าไหร่
สามเท่าเหมือนกันครับตัวนี้เลนส์ส่วนใหญ่ที่แถมมาเนี่ยมันจะเป็นเลนส์มุมกว้าง
ใส่ไมค์เพิ่มได้
ไม่ได้
หมายถึงว่าไมค์แบบเนี้ย
อ่าไมค์แบบไหนก็ได้ครับไมค์ wireless แบบนี้ก็ได้ แต่เนี่ยที่จริงแล้วมันไม่เหมาะกับการถ่ายแบบไกลๆหรือว่าเราต้องติดกับตัวแบบ
มัน อ่า
แล้วด้านหน้ามันจะรับเสียงพอลูกค้าอยู่ด้านข้างเนี่ยไม่ได้ยินละ
อ่า จะไม่ได้ยินอ๋อมันจะรับเสียงแต่ด้านหน้าอย่างเดียว
ใช่ครับ ใช่ครับพี่มัน
เน้นด้านหน้าถ้าใช่เห็นเขาถ่ายกันอยู่
ใช่ครับ
แต่เขาเดินใช่ไหม
อ่าใช่ครับ
แต่อันเนี้ยระบบระบบรับเสียงมันเป็นอะไรฮะถ้าเกิดเราไม่ใช้ไมค์มันเป็น
ครับหมายถึงว่า
เป็นไมค์มันเป็นไมค์ของกล้องใช่ไหม
เอาถูกต้องถูกต้อง
มันเป็นสเตอริโอมันเป็นแบบ
อ่าใช่ครับเป็นสเตอริโอหมดแล้วครับพี่
หมายถึงว่าเสียงเข้ามาซ้ายขวาเนี่ยมันมัน
อันนี้จะถอดจะถอดจะถอดไม้ก็ได้แบบนี้
รับได้หมด
มันแยกได้ไหม
ได้ใช่
แยกได้ครับพี่
ใช่เพราะแบบ
ๆก็คือแค่
มันแยกเป็นแอล
บางทีเราอยากถือแบบนี้
อาร์เลยครับพี่
เหรอ
ถูกๆ
ก็ได้
เขา เขา เขาแถมเขาแถมให้
ไมค์ไมค์ของมันนะ
ไมค์ของมันใช่ครับ
เฉย ๆ
เป็น
อันนี้
จริง ๆมันไม่
สเตอริโอสมมุติถ้าเราไปถ่ายเครื่องเสียง
ก็คล้ายๆกับรุ่น
เขาบอกว่า
แคนนอน
ไปถ่ายลำโพงอย่างเงี้ย
คุณสมบัติเหมือนกัน
ลำโพงซ้ายขวาเนี่ย
คล้ายๆกันกับ Canon ตัว
กับ Canon อันนี้
แล้วตอน
นั้นใช่ไหม
ยี่ห้อ
เราเอาเอาไฟล์วิดีโอมาฟังเห็นมันมันจะ
Panasonic
ต้อง
แยกซ้ายขวาให้
Panasonic รุ่น
ใช่
เราไหม
Lumix
ใช่ครับพี่เวลาพี่ไปตัดต่อนะครับตัด
อืม
Lumix คือยี่คือรุ่น
ปุ๊บเสียงด้านซ้าย
เออ
อ่ามันจะแยกเป็นสองฝั่งเลย
คล้ายๆกับอันนั้น
เพราะลำโพงตั้งอยู่ซ้ายขวาแล้วเราไปถ่ายอย่างเงี้ย
ใช่ อ่าใช่ครับพี่จะเอาเสียงด้านซ้ายไปเข้าก็ได้
จริงเหรอ เออ
ด้านขวาไปเข้าก็ได้
เหรอ
ใช่ครับพี่
มันมันช่องแล้วช่องไมค์มันอยู่ตรงไหนมันมันมันแยกกันเหรอซ้าย
มันแยก
ไม่มันไม่แยกครับพี่ช่องไมค์มันจะเป็นสามขีด
ขวาเหรอ
ถ้าเป็น audio ครับมันจะเป็นสามขีด
อ้าว
อ่าฮะ
นะครับมันจะมี ที อาร์ เอส กับ ที อาร์ อาร์ เอส อันนี้ลึกไป
อ่าช่องช่องไมค์เนี่ยโอเคมันเป็นช่องเดียวแต่ว่ามันสามารถแยก
ใช่ใช่ อ่าใช่ครับ
แยกเสียงที่เข้ามา
ใช่ครับ
อ้าวเหรอเวลามันรับเสียงมันรับแค่เดียว
เดี๋ยวนี้มันไม่แปลกแล้วนะพี่เดี๋ยวนี้ไมโครโฟนแบบเนี้ย
อืม
เวลามันรับมันก็รับเป็นสเตอริโอแล้วด้วยใช่
เป็นสเตอร์
อ๋อ เหรอคะ?
ทีเนี้ยมันไม่แปลกเลยว่าในกล้องเนี่ยมันจะเป็นสเตอริโอได้
อ่าเอาเป็นว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเราเดินไปไปถ่ายน้ำตกแล้วน้ำตกมันอยู่รอบตัวเราเนี่ย
อ่าใช่
เสียงมันก็จะเป็น surround รอบตัวเราเหมือนกัน
ใช่ครับผม
ซ้ายขวาอืมมันมันจะไม่มาก้อนเดียว
ใช่ และตอนนี้สามารถตั้งได้อีกว่าให้เป็น tracking ติดตามวัตถุก็ได้ อ่าอย่างเช่นพี่เดินปุ๊บให้เสียงมันติดตามตัวเราเลย
อ่ะ ให้ให้เสียงมาติดตามตัวนี้
ใช่
คุณไปไกลมันก็จะไปจับตรงนู้น
อ่าใช่ หรือต้องการตั้งใช่ครับให้ข้างหน้าก็ได้ข้างหลังก็ได้
ได้เหรอ
ด้านข้างได้หมดเลยครับ
หมายถึงเราเราจับปุ๊บแล้วสมมติเนี่ยเป็นพิธีกรเนี่ยเราจับเนี่ยแล้วเขาเดิน
อ่า เราวาดไว้ที่ตัวแบบเลยครับพี่
เขาเดิน
ใช่แล้วก็เสียงมันอยู่ด้านข้างนี้เลย
มันมัน มันเซ็ตค่าได้
ใช่ครับ
แล้วตอนเราถ่ายเขาเดินไปนู่นมันก็จะไปมันก็ไปดูดเสียงตรงนู้น
มันก็จะตามตรงนู้นเลยใช่
เหรอโอ๊ย
เราไม่ต้องใช้ไมค์ติด
ใช่ครับขอแค่ว่าอย่าให้มันเกินระยะที่มันรับ
อุ๊ย
อ่ะโอเค
เสียงได้
อ๋อ หมายถึงว่ามีระยะ
ไม่ไม่จำเป็นต้องใช้ไมค์
ใช่
กำหนด
wireless
ใช่ครับพี่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ยังไม่ดีเท่าที่ควร
ติดตรงนี้ โอเค อืม
อา ๆ ถูกๆอา
มันก็ต้องซื้อใหม่เข้ามาเพิ่มอีก
อ่าโอเคแต่มันได้ระดับหนึ่ง
แน่นอน ๆ
ใช่ครับได้แล้ว
ก็โอเคนะ
อืม
ทีนี้พอไปเทียบกับ เอ็ม ห้าสิบ ไอ้นั่นยิ่งตกไปเลยตัวนี้จริง
อ๋อใช่ใช่
ลอง
อ๋อ
ใช่ใช่
ลองลองดูสเปคก่อนก็ได้แต่ผมมองว่าถ้าอ่ะให้น้องเขาไปใช้งานวิดีโอ
แล้วแล้วราคานี้ยังอยู่
ถึงสิ้นเดือนครับสิ้นเดือนโปรมันจะเดือนต่อเดือนหลังจากนั้นต้องรอทาง
ถึง แล้วหลังจากนั้น
Panasonic ก่อนว่าเขาจะลดอีกห้าเปอร์เซ็นต์ไหม
อ๋อ Lumix นี่ของ Panasonic เหรอ
ใช่ครับพี่
นี่ไงยี่ห้อ Panasonic
ราคาเต็มคือ
ราคาเต็มคือ
สองห้าเก้าเก้าศูนย์
สองห้าเก้าเก้าศูนย์
ถ้าพี่จ่ายเงินสดลดเหลือสองสี่หกเก้าศูนย์
อ๋อ ไปถึงโปรโมชั่นนั้นใช่ไหม
อ่าแต่พอวันที่หนึ่งทาง Panasonic บอกเปลี่ยนไม่ลดห้าเปอร์เซ็นต์แล้ว
ก็คือเหลือสองห้าเก้าศูนย์อ๋อนี่คือราคาสองห้าเก้าเก้าศูนย์ก็คือสองหมื่นหกอะไร
ต้อง ต้องใช่ครับ ใช่ครับ
ถ้าถ้าเรารูดบัตรก็ได้จ่ายรูดบัตรเต็มจำนวน
อ่าไม่ผ่อนอ่ะเอาเป็นว่าไม่ผ่อนใช่ครับไม่ผ่อนก็คือ
ไม่ผ่อนอ่าไม่
แต่ถ้าผ่อนนี่ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สิบเดือนเลยเหรอ?
ก็ในราคาอ่าใช่ครับ
อืม
นานนานสูงสุดสามสิบหกเดือนเลยนะพี่
อืม
โอ้โฮ
แต่สามหกเนี่ยเป็นบัตรพวกกดเงินสด
อา ๆ ค่ะ
โอเคเดี๋ยว
อ๋อ ก็เป็นข้อมูลเนาะ
แต่ตอนนี้ไม่มีแคตตาล็อกให้ดูใช่ไหมสมัย
ใช่ใช่ครับ
อ๋อแคตตาล็อกไม่มี
ก่อนผมเคยมาน่าจะมีสักแคตตาล็อก
ใช่ ตอนนี้คือมันติดปัญหาหลายอย่างนะครับพวกโควิดอะไรพวกเนี้ยแล้วก็ออฟฟิศก็ไม่ยังไม่ค่อยมาเข้ามาส่งของครับกลัว
จะหยิบไปดู อืม ไอไอพวกหมื่นแปดนี้อันนี้ธรรมดา
อันนี้ตัดไปเลยครับ อันนี้เป็นเซลฟี่ปรับหน้าเนียนอย่างเดียว <laughs> เป็นกล้องฟุ้งฟิ้ง
ก็คือว่าเราเน้นถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอ
อ่าใช่ครับนั่น
ทำคอนเทนต์ ยูทูบ อะไรเงี้ย
ใช่ครับ
อ๋อโอเคจะได้พิจารณาแล้วพวกโอลิมปัสเลยพวกเนี้ย
โอลิมปัสเหรอครับที่จริงแล้วถ้าสเปคใกล้เคียงตัวเนี้ยราคาเขาจะสูงกว่านี้เพราะว่าเขาจะมีข้อแม้ตรงที่ว่าเนี่ยสองหมื่นเก้าไม่สามารถต่อไมโครโฟนได้
นี่ไงเขาบอกไว้เนาะเขาเหมือนกับสเปกสำหรับตัวนี้เลย
แต่ว่าถ้าในงานแบบว่า
เมื่อกี้เดี๋ยวไปดูข้างหลังไหม
วิดีโอปุ๊บมันจะเน้นพอเน้นปุ๊บมันจะใส่
มันเปิดข้าง
อ๋ออย่างงั้น
มาให้
ๆไม่ได้เปิดข้าง
โอเค
สามสองเท่ากัน
บนนะเปิดข้างๆ แล้วก็หมุนได้
ใช่ อย่างงั้นน่ะดี
ร้านค่ะ
สามสองอันเดียวใช่ไหม
ลองไปดูข้างหลังสองตัวนั้น
อ่าใช่
แล้วก็
ซิลูมิก
แบตเตอรี่แบตเตอรี่ทนกว่าไหม
พอกันครับ
โอเคมาตรฐานใช่ไหม
ใช่ครับ มาตรฐาน
ชาร์จนานไหม
ชาร์จก็ประมาณครึ่งชั่วโมงครับพี่
เสียบชาร์จ
ชาร์จได้เลย
ไม่ไม่ได้ถอดแบตเตอรี่ออก
อ่าถ้าเป็นตัวเนี้ยเสียบเข้าตัวเครื่องได้เลยครับพี่
แต่แบตเตอรี่มันถอดได้ไหม
กดได้ก็ได้แบตเตอรี่มันเป็น built-in ใช่ครับ
เพราะมันเปลี่ยนได้หรือเราจะซื้อสำรองก็ได้
ใช่
ก้อนเท่าไหร่
สองพันเก้าร้อยเก้าสิบบาท
หมายถึงอะไรแบตเตอรี่เหรอ?
แบตเตอรี่สำรองเนี่ยนะ
อ่าอันนี้สองพันห้าอันนี้สองพัน
อ๋อแบตเตอรี่
ที่ความจุไฟของมัน
เก้าร้อยเก้า
อืม
เกือบสามพันเนาะ
<chuckles>
เพราะว่าบางทีไปไกลก็เราต้องมีแบตสำรองก็จะมีแบตสำรองก้อนหนึ่ง
ใช่ครับถ้าในงานของวิดีโอก้อนเดียวไม่พอแน่นอนกินเยอะครับเพราะวิดีโอเนี่ยกินทรัพยากรเยอะกว่าภาพนิ่ง
ใช่
ประมาณห้าเท่า
วิดีโอใช้
นะครับยังไม่รวมพวกระบบ
ใช้แบตเยอะ
Wi-Fi ที่พี่บอกว่าเอ้ยเนี่ยส่งคลิปอย่างเนี้ยพอส่งคลิปไปคลิปคลิปหนึ่งเนี่ยแบตเตอรี่
แต่ไอ้ส่งคลิปไม่เป็นไรการการที่เราส่งคลิปบางทีเราอยู่บ้านแล้ว
อ่าใช่
แต่ว่าเราตอนเราออก outdoor เนี่ยเราต้องถ่าย
อ่าใช่พอส่งคลิปปุ๊บพอส่งคลิปไป
อ่าพี่ก็ต้องเราก็เสียบชาร์จเอา
เสียบชาร์จเราใช่ครับ
เสียบชาร์จไปถ่ายไปได้
ไม่ได้ครับมันไม่สามารถเปิดเครื่องได้แต่พอเรากด record ปุ๊บมันจะตัดเข้าโหลด